สวัสดีครับ ผมดีเจอุสตังค์ขับนะครับวันนี้มีโอกาสมาลงพื้นที่นะครับที่ตลาดบ้านนานะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับในช่วงของวิกฤตโควิดเนี่ยอาจจะทำให้ชีวิตหลายๆคนนี่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วกันนะครับโดยเฉพาะในส่วนของสายบันเทิงนะครับ ผับบาร์คาราโอเกะบาร์โฮสนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งพ่อค้าแม่ค้าเองก็ต้องมีการปรับตัวแล้วกันนะครับกูก็โดนด้วยเต็มๆแล้วกันนะครับตกงานไปยาวๆเลยนะครับวิกฤตโควิดเนี่ยนะครับต้องบอกว่าอาชีพที่ยังพออยู่ได้นะครับในสมัยนี้ในยุคนี้เนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นอาชีพ ค้าขายแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นขายบ้านขายรถนะครับขายสร้อยขายแหวนขายนาฬิกานะครับขายที่นาขายสวนอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับอยู่ได้แน่นอนนะครับ หยอกหยอกหยอกวันนี้มีร้านเล็กๆนะครับที่อยู่ในตลาดนะครับจะมาแนะนำกันนะครับว่าปลาเผาร้านเล็กๆนะฮะแต่ว่ารสชาติเนี่ยนะครับ ไม่เล็กเลยนะครับต้องบอกว่าจัดจ้านในย่านนี้เลยนะครับพร้อมไหมครับตากล้อง อ่ะพร้อมครับรอเฮียเลยครับไปเลยดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูมามาเลย ใครชื่นชอบปลาเผา อีกหนึ่งพื้นที่ตรงนี้ไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับมาครับ นะ มาแล้วนะครับอ่านี่คือเจ้าของร้านแล้วกันนะครับเจ้าของร้านสาวสวยของเรานะครับโสด สวัสดีครับเจ้าของร้านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทักทายหน่อยนะครับ ชื่อคุณอะไรเอ่ย
ชื่อดาวค่ะ
ชื่อคุณดาวแล้วกันนะครับกับร้านปลาเผา
ร้าน
นิชาปลาเน่านะครับเอ้ย
ไม่ใช่ค่ะ
ปลาปลา
ปลาปลาเผาหวานหวานค่ะ
อ่าขายสูงสุดได้กี่ตัว
ก็ประมาณสี่สิบ
ประมาณสี่สิบตัว ขายตัวเท่าไหร่ฮะตอนนี้
เอ่อ ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบโอ้
ชุดละร้อยห้าสิบ
ถ้าชุดร้อยห้าสิบ วันหนึ่งขายสี่สิบตัวก็ตกไปประมาณแสนสี่นะครับ
ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เยอะมากนะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้เงียบไหมหรือว่าพอได้
<laughs> เยอะเกินไป วันนี้ก็ได้เรื่อยๆอยู่
วันนี้กี่ตัววันนี้กี่ตัว
ยี่สิบห้าตัว
ยี่สิบห้าตัวแป๊บเดียวเองเพราะว่าช่วงนี้นี่ใช้เวลาของการขายค่อนข้างที่จะน้อยด้วยนะครับเพราะว่าเราเจอในเรื่องของเคอร์ฟิวด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับแต่ก่อนก่อนที่มาขายปลาทำอะไรบ้างเลย
ทำงานโรงงาน
ทำงานโรงงานนะครับ
ครับ
ทำไมไม่ครับมึงพูดเหมือนเอ่อติดอ่างเลยครับ เหมือนเกรงเหมือนเกรงนะครับเหมือนเกรงเอาวันนี้เลยมาพารีวิวดูแล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบในส่วนของปลาเผานะครับหลายคนล่ำลือมาว่า ร้านเราเนี่ยเด็ดจริงจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าร้านเรานี่เด็ดสุดแล้ว
เอ่อปลาเราค่อนข้างที่จะสด หวาน น้ำจิ้มเราก็อร่อย
อ่า
ถั่วเราก็คั่วเองปั่นน้ำจิ้มเองทุกวัน
นี่กัน อันนี้ อ่าอันนี้การันตีได้เลยแล้วกันนะครับว่าปลาเผานี่สดจริงนะครับ ใครซื้อไปแล้วไม่สดนะครับมาปาหัวแม่ค้าได้เลยนะฮะ
ได้เลย
หน้าร้านนะครับและที่สำคัญบ้างนั้นคือน้ำจิ้มด้วย
น้ำจิ้ม
สูตรเป็นไงบ้างฮะ
เอ่อดีมากเลยแล้วก็เอ่อคั่วถั่วเองถั่วไม่เหม็นหืนด้วย
คั่วถั่วเองอ่า ไม่เห็นหืนทุกอย่างทำหมดเลย
ทำเองหมดเลย
วัตถุดิบแล้วครับปลาเอาไปเอามาจากไหนเอ่ย
เอ่อไปรับจากตลาดสด
อันนี้ต้องขอย้ำหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับว่าปลาเนี่ยสดนะครับสดทุกตัวสดทุกวันขนาดไซส์ปลาแต่ละตัวเท่าไหร่ฮะ
ๆเอ่อประมาณหนึ่งโลถึงหนึ่งจุดหนึ่ง
ประมาณหนึ่งโลฝ่าๆแล้วกันนะครับขายตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ
ชุดละร้อยห้า
มี มาดูเอ่อของแถมของแถมนี่อันนี้นี่คือเซ็ตของแถมนะครับใครที่ซื้อไปแล้วมีอะไรบ้าง
มีมีผักห้าอย่าง
มีผักห้าอย่าง
มีน้ำจิ้มสองอย่างซีฟู้ดแซ่บๆกับน้ำจิ้มถั่ว
น้ำจิ้มถั่วนะครับ
แล้วก็ขนมจีน
การเอาปลามาแต่ละรอบแต่ละรอบนะครับสดแบบนี้เนี่ยนะครับทำเองทุกกระบวนการหรือเปล่า
ทำเองทุกกระบวนการเลยค่ะตั้งแต่เอามาจากร้านแล้วก็มาทำความสะอาดล้างเพื่อดับคาวปลาไม่ให้คาว
อ่า พอเอามาแล้วก็มาแพ็คใส่ตู้เย็นใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่
มาส่งตรงนี้เลย
ใช่มาที่ร้านเลยแล้วก็
แล้วก็มาดำเนินการตรงนี้แบบสดๆเลย
ครับมาเผา
นี่วันนี้วันนี้เรามาช้านะครับตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะวันนี้ทีมงาน
ใช่ ปลาเราขายจะหมดแล้ว
ปลาขายจะหมดแล้วนะครับวันนี้ทีมงานเราเอ่อมาสายนะครับเพราะว่าต้องรอตากล้องอยู่นะครับปี้เมียอยู่นะครับและก่อนที่จะเปลี่ยนอาชีพนะครับมาขายปลาแต่ก่อนทำอะไรบ้างเอ่ย
เออทำงานโรงงาน
ทำงานโรงงานนะครับนี่คือการเปลี่ยนวิกฤตนะครับเขาเรียกว่าการเปลี่ยนวิถีชีวิตเลยนะครับจากสาวโรงงานแสนลำบากนะครับกลับกลายมาเป็นแม่ค้าที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอีกระดับหนึ่งใช่ไหม
ใช่ประสบความสำเร็จอยู่
ชีวิตเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนเลยขายปลากับเอ่อขายปลากับ
ก็เปลี่ยนแปลงไป
ขายปลากับการเป็นโรงงาน
ดีกว่าทำงานประจำ เพราะว่าเรามีชีวิตที่อิสระด้วยแล้วก็ ขายปลาได้ ได้ยอดดีกว่าการทำงาน
ได้ยอดดีกว่า ร้านเด็ดเขตแหลมฉบังนะครับนี่คือหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของปลาเผาต้องมาลองดูแล้วกันนะครับเหมือนที่บอกไว้วันนี้เรามาสายนะครับปลาก็เลยเหลือน้อยหน่อยเพราะว่าขายไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าดูทรงได้หน้างานน้ำจิ้มนี่ต้องบอกว่าหลายๆคนบอกว่าชอบน้ำจิ้มเลยนะครับรสเด็ด มีเบอร์
ตรงที่
นี่
ไม่อัพราคาค่ะราคาเท่าเดิม
ไม่อัพราคาไม่มีชาร์จนะครับจาก
ไม่มี
จากหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิม
ร้อยห้าสิบเหมือนเดิม
แต่ว่าขอทิปสัก สี่พันสองร้อย นะฮะ มีส่งทั่วพื้นที่ของแหลมฉบัง
เออ แค่พื้นที่ใกล้เคียง
ใครอยากจะเหมามาเป็นแบบงานเลี้ยงได้ไหม
ได้ค่ะ
อันนี้ชอบเลยนะครับไม่ต้องขายแล้ว
เออ
ปิ้งยาว
ได้เลยปิ้งให้ยาวๆเลย
ๆอ่า
เรารับประกันเรื่องน้ำจิ้มเรื่องปลาสดมากๆน้ำจิ้มเราก็แซ่บ
ครับผม นิชา
ปลาเผา
อ่าฝากร้านไว้หน่อยแล้วกันนะครับอยู่ที่เอ่อ
อยู่ที่เอ่อตลาดชุมชนบ้านนา
เข้ามาก็จะเจอกับแม่ค้าล็อกแรกเลยนะครับอยู่ล็อกแรกเลย
ใช่ล็อกแรกเลยค่ะ มีที่เดียวนะคะ มีอยู่ร้านเดียวเลยค่ะ
มีที่เดียว เออมีอยู่ที่ร้านเดียวที่ยังไม่เจ๊งนะครับ <laughs> ยอกยอกวันนี้ขอบคุณเจ้าของร้านด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนิชาปลาเผาแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอให้ร่ำขอให้รวยขายดิบขายดีแล้วกันนะครับปลาตัวใหญ่มากนะฮะอ่าอันนี้อันนี้อันนี้
ค่ะ
อ่านี่ ให้ดูก่อนนะฮะเต็มหน้าดีเจเต็มหน้าเจ้าของร้าน
เต็มค่ะ
นี่คือร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ไซส์ปลาเราก็จะประมาณหนึ่งโลถึงหนึ่งจุดหนึ่ง
ฝากร้านของน้องเขาด้วยนะกันนะครับนิชาปลาเน่านะครับ
ปลาเผาค่ะ
<laughs> นิชาปลาเผา
ปลาเผา
ฝากไว้ด้วยเจอกันทุกวันเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมพาไปดูร้านไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้เราสองคนต้องไปแล้วล่ะนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ